ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาฉีดฟิลเลอร์ใต้ตานะคะ เพราะเป็นคนที่กังวลเรื่องหน้ามากแล้วบางทีเราถ่ายรูปเราจะเห็นว่าใต้ตาข้างเนี้ยมันจะเห็นชัดมากๆว่ามันจะมีร่อง เริ่มมีอายุแล้วเนาะเลขสามขึ้นแล้วก็เริ่มมาแล้วค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาฉีดฟิลเลอร์ที่นี่ค่ะ โอเค ตอนนี้ก็ฉีดไปข้างหนึ่งข้างขวาของแพรวนะคะ ก็จะรู้สึกว่ามันขึ้นมาจากที่เราจะเห็นว่ามันมีร่องก่อนหน้านี้ลึกหน่อยตอนนี้ก็คือขึ้นมาดูเต็มมากยิ่งขึ้น แล้วขอย้ำเลยนะคะว่าไม่เจ็บเลยสักนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฉีดข้างนี้ต่อเดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ก็ฉีดเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะคะ วันนี้ก็ใช้ไปหนึ่ง cc ข้างละประมาณครึ่ง cc ข้างนี้ที่มันจะเป็นเยอะมันจะมีร่องอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ก็ดูเลยว่ามันดูเรียบเนียนไปหมดหน้าก็ดูมิติหน้าเต็มมากขึ้นนะคะ แนะนำเลยว่าใครที่อยากฉีดฟิลเลอร์แล้วก็ปลอดภัยราคาคุ้มแล้วก็ไม่เจ็บอีกด้วยแนะนำให้มาที่ไครโอคลินิกเลยค่ะ